สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เฮ้ยจะเกี่ยวเรื่องเป็นไง
แม่สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะเอ้ยขึ้นเมืองแม่เมืองแต่ว่าจบพอดี
เบิ่งอีหยัง
เมืองตัวไรแล้วมันจะจบพอดีว่าได้นอน
เรื่องข่อยปล่อยบ่
เมืองสารพันนะจ๊ะ
จังมันยังมายางกันบ่บุญกันอยู่แม่นบ่แม่
เออเออวุ่นวายกันโอ้ยจะไปเฮ็ดบาป
เบิ่งดีบ่เจ้าว่า
เออจะไปเฮ็ดบาปอ้ายฉะนั้นสนองว่ากล้องเอ้
เบิ่งดีบ่บ่ได้เฮ็ดบาปดอกข่อยมันแต่ว่าข่อยก็ได้ด่าไปแจ้งปงปวนจมไปนำ
ยสนองว่า
บ้านี่มันมาเป็นภาระ
มันเป็นสไตล์
อืม
ไม่ไม่ได้ถือว่าเป็นภาระยินดีทำ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
แล้วก็หาเงินให้น้องให้ซุมื้อ ดีใจที่เขามีมาลัยได้ของเทิงฮ้าน
จ้า
ดีกว่าสิย่างขึ้นไปเอ้ยยืนเฮ็ดแจ๋วแหมวโอ้ยบ่ได้เดะบ่ได้บ่ได้บ่ได้
แต่ว่าจังหยังจังหยังน้องกล้องเอ้ยบ่ยุ่มบ่ย่อย
มัน เสียชื่ออ่าสังกัดอั่งเปาบ่ได้เดะมันต้องมี
ใช่
แนวห้อย มื้อแลงคือสิมีแหล้วเนาะหวานจ๊วย
เออ
ข้อยแคปให้เบิ่งแล้วจ้ะ
เออ
แม่กองเขาว่าแม่ แม่กับก็หมอนเนาะ
มื้อนี้อุ้ยมาแล้วกดมาแล้วกดมาแล้วพุ่น คือสิหัวกระตือนเนาะเบิ่งตานั่น เป็นไดแปดสองมึง บ่มาจักโตบ่มีฮอดสองบ่มีฮอดแปด พักก่อนเนาะ
อั้นบ่ล่ะ
อืม คุณแม่เอาโค้ยหนูจะแก้วนะจ้า จ้า
ต่อ
จ้า
เนี่ยนี่นั่น
อ่าเจ้าจะบ่ได้ซื้อใต้ดินบ่พ่อ
เพราะว่าสมมติอยู่กลางทางนี่เมื่อกี้เนี่ย คือบางบ้านเนี่ย
โอ้ย
แม่
บางเนี่ย
ว่าเออ
ผิดตัวเดียวบ่
เออ บ่ของ อี เอฟ ของ อี เอฟ เอาไปเอาไปวางไว้อันเอาไปวางไว้อันนี้ก่อนก็ได้วางไว้เต็นท์พี่ก่อนก็ได้ศาสตร์ นั่นเต็นท์ขอไปซอยนี่นี่ ย่างตรงไปเลยเต็นท์สีชมพู มื้อแลงสิพาไปนั่งอีก กับผู้ใดนอนน่ะ
สาบานเนี่ยมันมีแล้วกัน ว่าบ้านจักก็กัน ไม่สิหอดบ่หอดบ่บ้านกันเลย
น่ะพี่บาส ดูนู่นแหละนู่นน่ะตรงไปเขาอยู่นู่นแหละดูตรงร้านน่ะ บอกไปถ่ายคลิป เดี๋ยวมื้ออื่นกับเมื่อบ้านมื้ออื่นมื้อกับเมื่อแล้ว
ฮะ
กล้องรองเท้ารองเท้าล้ำไปสั่งไหมเลยมันเตี้ยโพดเดี๋ยวของเตี้ยมาใส่อั่นรองเท้าบ่มีส้นเตี้ยเติมกันไปอีก
ตั้งห้าปีเด้คุณ <chuckles>
โอ้ย
ห้าปีแล้วเดะ
ว่าสั่นกันเห็นบ่อีเปียวมันใส่เห็นบ่
อา
มันมีส้น
สมัยรุ่นนั้นผมยังบ่มีไงพี่ มีอยู่แต่ว่ามันหาร้านบ่นี่
มีพี่มีร้านอยู่เดี๋ยวพี่แนะนำให้มันขึ้นวงเต็มโตกันยังเตรียมไหมหัวมอนก็สั่งไหมเดี๋ยวสั่งให้ไหม
ชุดสั่งใหม่ด้วย
ปั๊บ
สั่งชุดใหม่ด้วย
ยังเกาะ
สั่งชุดใหม่นำ
สั่งชุดใหม่พร้อม
แม่น อ้อ
มันพอมันหน่อยโพด
น้อย
มันหน่อย
น้อย เท่ากัน
ผมก็เฮ็ดยากว่าซั่น
พี่เปา พี่เปา ให้ไดมอนด์วะน่ะ
บ่แม่น บ่แม่นอยู่ สวัสดีค่ะ
ไดมอนด์อายุเท่าไหร่วะ
บ่รู้จำบ่ได้แล้วสาวปีบ่เท่าไหร่
มันคือบ่ใส่เข็มขัดมื้อนี้
ใช่ไหม
มันคือบ่ใส่เข็มขัดนำ
ยังใส่อยู่ตลอดเวลาในรูปจอมยุทธ ฮักแพง อิหยัง ของพี่เอฟ ตัวเดียว เกือบไม่ได้เป็นเศรษฐี คือสิหมานเนาะออกเลขอายุนะ
ถามด้วยไอ้ไอ้ไอ้น้อยเอากล้องเขาบ่ว่าซั่นเขาเหนียวอ่ะ
เพื่อย่างไปย่างไปหยัง
ฮะ
สิย่างไปไสนั่น
ยังหวัดดีเลา ผมยังไม่ได้หวัดดีเลาเลย
ผู้ใด
พี่ม่อน
ไปคือบ่ไปเอาอั่นข้าวมาให้เลาข้าวเหนียว
ไส
คือว่า
แม่ไปเราเอาบ่ถามเรา
เอาไปเอามาเลย เลาเฮ็ดเลากินอยู่นั่นน่ะ
ไอ้ไพ่
ของข้าวเหนียวอยู่ไสไปเอามาให้เลาโลด
เดี๋ยวเดี๋ยวไพ่ของผมนี่
ครับ คันเตรียมมาให้ก็เอามาให้เลาโลดครับ
ทำปั้นให้เขากินอยู่นี่
โอ้โฮ ร้านวัสดุไฟฟ้าตัวนี้ มึงอยากได้หยังบ่วะ
ที่นี่นะมาจากเวิร์คพอยท์
เลาเคยเฮ็ดงานอยู่เวิร์คพอยท์
ว่า เด็ก
เลาก็เป็น อั่น พี่น้องอันนี้ล่ะ
ไม่เคยเห็นนะ เมื่อวานใส่เสื้อเวิร์คพอยท์มาเนาะ
ใช่ นางเป็นกราฟิก
เห็นอยู่เมื่อคืนน่ะเนาะ
กราฟิก อ่า จอ พวกฝ่ายกราฟิกของ
ว่าจะ
ของไอ้นี่ ของเวิร์คพอยท์
ว่าจะเข้าไปถามพี่มาจากรายการ
เฮ็ดแล้วก็มาเฮ็ดให้เราเดะ เฮ็ดให้สาวน้อย เลาก็อยู่บ้านแพงนั่นล่ะ รู้จักกันอยู่ มื้อนี้โล่ง มื้อนี้โล่งบ่แม่สบายบ่มื้อนี้เนาะ มื้อนี้ลมโล่งดีเนาะ บ่ร้อนบ่อ้าวเนาะ ไส วังเว็นนี่บ่ แม่น นี่ล่ะบ่ต้องไปหารีสอร์ทนอน เสียดายเงิน อันใดมีร่มก็พออยู่ อยู่ได้
ตามอยู่เพราะว่าเมื่อคืนนี่หลง
สมมุติว่า อั่น อยู่นำ อั่น บ้านนอกจั่งซี้บ่เคยไปเสียเงินนอนรีสอร์ทจักเที่ย นอนวัดนอนโรงเรียนเสียบไฟก็มีพัดลมก็โอเค
นี่ไปเข้าชัยภูมิ
โอ๊ย
ไปทั้งพี่โอ้กล้องใกล้กว่าเว้ย
ลาบูบูเป็นจั่งใดลาบูบู
ชัยภูมิสามร้อยกิโล
อืม เอ้
โอ้
ย
ยอยากได้รับ
โอ้ลุงอยู่เที่ยวอ่ะ
อันร้านไส้
ตั้งแต่บัตรมานั่งว่ะ
ร้านไส้น้องกล้องกับยายไออยากมาแบบถูก
ลาบูบู
มากคักมากแน่น้องกันเพชรบ้านแพง
ร้านข้อยเว้า
แม่พาไปเบิ่งดูหลาย
อ่า
อืม
แม่เพิ่นก็มากหลาย
อืม
มันเว้า
น้องกันเพชรบ้านแพง
มันเว้าขึ้นเองเลยเดะหลานข้อย
เฮ้ยให้บอกว่ายังไง
น้องกัน น้องกันเพชรบ้านแพงเขาว่า
เออน้องกัดกันน้องกัดเพชรบ้านแพง
ก็จะใส่ชุดเพชรด้วยเขาว่า
อยากได้ชุดเพชร
อืม
ได้ชุดเพชรอยู่
ย่าซื้อซื้อให้หน่อย
เดี๋ยวซื้อให้
มีบาทหนึ่งเอามีบาทหนึ่งอยากได้หลาย
ไอ้เบล เบลล่า
เอาหกโมงแล้วบ่ไปเข้าเต็นท์เขาหยังบ่พี่ก้อง
เต้น
บ่ไปแต่งหน้าแต่งเอยไว้ติพี่
บายหมูเพิ่น
เต้นพี่อยู่ไสอะ
นี่ย่างเข้าไปซอยนี่
หมูเพิ่นเฮ็ดแล้วเรียบร้อยเด้มีแต่สิไปแตะเด้
พี่เปียวอยู่หั่นล่ะ <coughs> มาใส่กายไปซื้อหยังมา พี่ว่าสิไปซื้อชุดสร้างอยู่หั่นร้านนั้นอยากได้อยู่วะ
อืม
แม่นแล้วก็มันมีส่งพร้อมแหมบ่ผู้เฒ่าล่ะ
ล่ะทันสมัยตัวเดี๋ยว
ไปไปพากันเข้าเต็นท์ไปแต่งหน้าเร็วๆสิไปไลฟ์สดฮ้าน เอฟ ซี ให้ นี่ย่างตรงไปเดี๋ยวพี่
ไปหนูไปไป
ฮะ
ข้าวมาให้
ไปเอาไปเอาของที่รถพ่อน่าจะอยู่รถแล้วลูกไปเลย จ้า
เอาละ
ไปใส่นั่น
ขนาด
เต้นไว้พี่แหม่พี่ เขาสิไปเอาของเอาของไปแต่งหน้ายางไปเลยเปียวกับอยู่เต้นล่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะไปนั่งงานเราบอก
แม่นล่ะครับ
ไปไปไปน้ำชันในน้ำดัก
ไปเอาของคือกันล่ะ
เอาไปไปไปเอาของเราไป
ไอ้น้องกล้อง น้องกล้องแขนแตกละติเมื่อวานนี่
น้องกล้องสามร้อย
เดี๋ยวอีหยังคือสามร้อย
สามร้อยบาทได้สามร้อยครับพี่น้องเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ